I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์เลยที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ได้เวลามินามิโนะโชว์2 line up ลิเวอร์พูลดวลปอร์โต้2 11 แข้งหงส์บูปอร์โต้ การ11 ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับในเกมรับมือกับ FC ปอร์โต้เชื่อเจอร์เกนคล็อปน่าจะส่งทาคุมิมินามิโนะลงเล่นเป็นตัวจริงและพันนักเตะบางตำแหน่งหลังเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับ โดยเจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โต้ทีมแกร่งจากโปรตุเกสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 นะครับกลุ่ม B ในค่ำคืนวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3นะครับ โดยลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นที่แน่นอนแล้วทำให้เกมนี้อาจจะต้องพักผู้เล่นในบางตำแหน่งโดยคาดการณ์กันว่าน่าจะส่งตัวจริงลงสนามมีดังนี้ สำหรับ line up ของลิเวอร์พูลในเกมพบกับปอร์โตเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปจะใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมโดยมีอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลลงเฝ้าเสาส่วนแผงแบ็กโฟร์ให้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนทำหน้าที่แบ็กขวาและคอสตาสมิกาจะได้ลงประจำการทางฝั่งซ้ายต่อไปขณะที่แอนดี้โรเบร์ตสันบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ขณะที่เซนเตอร์แบ็กคาดการณ์กันว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะใช้เจอมาติป ได้พักนะครับแล้วส่งอิบราฮิมาโกนาเต้ไปกันหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ได้ลงมายืนจับคู่กับเบอร์กิลฟานไดส์ ขยับไปที่แผงกองกลาง3คนฟาบิโยจะได้ลงทำหน้าที่ตัดแกมโดยยืนอยู่ข้างหลังกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่หายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นเป็นตัวสำรองในนัดที่ชนะอาร์เซนอล 4-0 และเตโกอาคันโตล่าโดยมีอเล็กออกเล็กเชมเลนพร้อมเป็นตัวสอดแทรก ขณะที่ 3 แนวรุกโมเมดซาลาห์ประจำพานทางฝั่งขวาส่วนซาดิโอมาเน่ยืนทางซ้ายแล้วให้ทาคุมิมินามิโนะดาวเตะดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งทำประตูในนัดที่ถล่มอาร์เซนอล 4-0 ลงยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่เดโกโจต้ามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาจากนัดชนะไอเบิร์นยาอาร์เซนอลขณะที่โรเบโตเฟอร์มิโนยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บต้องพักต่อไปนะครับ โดยลิเวอร์พูลภายใต้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนะครับอลิสันเบเกอร์กองหลัง4คนทางด้านซ้ายคอสตาสมิการ์เซนเตอร์เวอร์กิฟฟันได้จับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ทางด้านขวาเทนส์อเล็กซานเดอร์โน ส่วนตรงกลางนะครับมีฟามิโยเตโกอาคันโตราจอร์แดนแฮนเดอร์สันส่วนแนวรุกมีซาดิโอมาเน่โมเมดซาลาและทาคุมิมินามิโนะนะครับก็ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือนักเตะบาดเจ็บซึ่งเกมนี้จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังรักษาเนื้อรักษาตัวเอาไว้นะครับเพราะโปรแกรมค่อนข้างถี่แล้วนะฮะในช่วงนี้ของลิเวอร์พูลของพวกเรานะจ๊ะ เจอร์เก้นคล็อปว่ายังไงเจอคำถามเรื่องกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โค้ชใหม่ผีแต่มาถามบอสหงเนี่ยนะ เจอคำถามแรกก็อึ้งเลยเจอร์เก้นคล็อปนะครับอัปเดตความพร้อมในเกมที่จะเจอกับปอร์โต้ของลิเวอร์พูลในวันพุธนี้หลังจากหงแดงผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นที่แน่นอนแล้ว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในงานแถลงข่าวก่อนเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โต้ทีมแกร่งจากโปรตุเกสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 กลุ่ม B ในวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยงานแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากุนซือชาวเยอรมันเจอคำถามแรกจากนักข่าวถึงเรื่องปีศาจแดงต้องหากุนซือคนใหม่หลังปลดโอเลกุนนาร์โซชาก่อน ตอบกลับไปว่าผมไม่ได้มาเตรียมตัวสำหรับคำถามนั้นเลยผมไม่ได้คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยสักนิดเดียวเสียใจด้วย จากนั้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เปิดเผยว่าทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางทีมชาติอังกฤษและแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบวกทีมชาติสกอตแลนด์มีการดีขึ้นตามลำดับหลังจากบาดเจ็บมาจากการไปรับใช้ทีมชาติโดยในรายของกัปตันเฮนโดได้ลงเป็นตัวสำรองในนัดชนะอาร์เซนอล 4-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งคู่โอเค แต่จะพร้อมลงเล่นหรือไม่น่ะหรอผมต้องตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ว่าไลน์อัพจะเป็นอย่างไรเราต้องแสดงให้เห็นถึงทีมที่จะต้องเอาชนะในเกม เรารู้ว่าคู่ต่อสู้ของเรามีแรงจูงใจในระดับที่สูงสุดเราต้องจัดทีมเพื่อชนะเกมเราต้องการความคงเส้นคงวาเจอร์เก้นคล็อปกล่าวท่านี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แน่นอนแล้วและชนะ 4 นัดรวดโดยมี 12 คะแนนขณะที่ปอร์โต้รั้งอันดับที่ 2 มี 5 แต้มตามมาด้วยอังกอร์มาดริด 4 คะแนนและเอซีมิลาน 1 แต้มนะจ๊ะจวดเข้ารอบ 16 ทีมแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เชลซีไม่ถึงแชมป์แมนยูหลุดท็อป 4 ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีก พ่อมดคำนวณฟันธง มาอีกแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพ่อมดคำนวณฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้หลังแมนเชสเตอร์เด้งโอเลกุนนาร์โซชาไปแล้ว เนสซิเวอร์นะครับนักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกันและเจ้าของ Block 5 30S นะครับ ได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลผลวิเคราะห์อันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 หลังจากที่เล่นกันไปแล้ว 12 นัด หลังจากเตะไป 12 นัดเชลซีนำเป็นจ่าฝูงมี 29 คะแนนตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ 26 คะแนนและลิเวอร์พูล 25 คะแนนขณะที่แมนเชสเตอร์หล่นไปรั้งถึงอันดับที่ 8 มี 17 แต้มส่งผลให้ปลดโอเลกุนนาร์โซชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับประมวลผลออกมาว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์ที่ 86 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราได้รองแชมป์ 83 คะแนนและตามมาด้วยเชลซีที่มีอันดับที่ 3 โดยจบที่ 82 คะแนนซึ่งแต้มห่างกันไม่มากนัก ในส่วนของอันดับที่ 4 โควต้าสุดท้ายที่จะได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะตกเป็นของเวสต์แฮมที่จะทำได้ 62 คะแนนขณะที่แมนเชสเตอร์เร่งเครื่องขึ้นมาจบที่ 5 เท่านั้นโดยมี 58 แต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า ตอนด้าน 3 ทีมที่ตกชั้นได้แก่เบอร์ลี่ 38 คะแนน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 32 คะแนน และนอริชซิตี้จบอันดับสุดท้ายมี 30 คะแนน เราไปดูอันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 จากการประมวลผลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮานะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ได้ออกมาวิเคราะห์เจาะลึกกันไปแล้วนะครับ เราไปชมกันเลย ได้แชมป์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 86 คะแนน ลิเวอร์พูลรองแชมป์ 83 คะแนน เชลซีอันดับที่ 3 82 คะแนน อันดับที่ 4 เวสต์แฮม 62 คะแนน อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 58 คะแนน อันดับที่ 6 อาร์เซนอล 58 คะแนน อันดับที่ 7 สเปอร์ 55 คะแนน อันดับที่ 8 ไบรตัน 58 คะแนน อันดับที่ 9 วูลแฮมป์ตัน 51 คะแนน อันดับที่ 10 คริสตัลพาเลซ 50 คะแนน อันดับที่ 11 เลสเตอร์ซิตี้ 50 คะแนน อันดับที่ 12 เอเวอร์ตัน 46 คะแนน อันดับที่ 13 อาร์เซนอลวิลล่า 46 คะแนน อันดับที่ 14 เซาท์แฮมป์ตัน 45 คะแนน อันดับที่ 15 เบรนท์ฟอร์ด 44 คะแนน อันดับที่ 16 ลีดส์ยูไนเต็ด 42 คะแนน อันดับที่ 17 วัตฟอร์ด 38 คะแนน และตกชั้นนะครับ อันดับที่ 18 เบอร์ลี่ 38 คะแนน อันดับที่ 19 นิวคาสเซิล 32 คะแนน และอันดับสุดท้าย 20 นอริชซิตี้มี 30 คะแนน ก็เป็นการวิเคราะห์และก็เป็นคอมพิวเตอร์มาประมวลผลนะฮะ อย่าไปคิดมากนะครับท่านผู้ชม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้แฟนๆก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โตถึงแม้เราจะเข้ารอบไปแล้ว แต่เราก็ต้องมาลุ้นว่านักเตะของเราอย่าให้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับเพราะดูแล้วเจอร์เก้นคล็อปน่าจะส่งผู้เล่นตัวจริงผสมผสานกับตัวสำรองด้วยนะครับเพราะณตอนนี้นักเตะของพวกเราก็บาดเจ็บค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน ส่วนตัวแอดมินไม่ว่างที่จะ ร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามันดึกจริงๆตี 3นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมไฮไลท์ให้ได้ชมกันเช้าๆของวันพฤหัสบดีแล้วกันนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ